เออ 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 มีเรื่องเล่า รูปถ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ พิสดาร อัน มหัน เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อโม แห่งวัดจันทร์ รูปถ่ายท่านนั้นมีจิต ติด วิญญาณ หลวงพ่อโม วัดจันทร์ท่านมีฤทธิ์ วาจาสิทธิ์เกิดจากจิต ปางติหาร ท่านอุดมทรงคุณธรรมคัมภีร์ญาณ กรรมฐาน40กองไม่มอง ใจ เอ่ย บรรลุถึงซึ่ง จิตเจโตวิมุตติ บริสุทธิ์หลุดพ้น คนรู้ ได้ ดับกิเลส ตัดตัณหา นำพาใจ อธิษฐานรูปไว้ใช้แทน ตัว ประกาศสิทธิ์ว่าจา ประกาศกอง รูปไม่ต้องปลุกเสกก็รู้ ทั่ว รูปของข้า มีพลังดังมีตัว วาจาสิทธิ์รู้ทั่วสถิต ใจ ข้า ไปเที่ยวเดียวกลับ ไม่ลับหลอก เหมือนจะบอกปริศนา ค้นหา ได้ กายไม่อยู่ จิตจะมาพาชื่นใจ เพื่อปกป้องโพยภัยไม่ให้ มา รูปไม่มีราคาและค่างวด ไม่ต้องอวดประกวดแข่งแย่ง กันหา รูปข้านั้นแม้ไม่มีซึ่งเงินตรา ไม่หนักหนา หากจะหามาครอบ ครอง ขอเพียงมีจิตละลึก นึกถึงข้า อีกชายาข้ายิ่งเด่นไม่เป็น สอง ธรรมรักขิโตท่านคุ้มครอง เชิญทดลองให้รู้แน่ได้แก่ ใจ มหิทธานุภาพอันทรงฤทธิ์ รูปมีจิต อัศจรรย์อันยิ่ง ใหญ่ ธูปเก้าดอกบอกกล่าวให้เข้าใจ บรรลุผล นั้นได้ ดังใจ ปอง ทั้งรูปเหมือนรูปถ่ายทั้งไม่เก่า รูปตบเข่า หลังโบสถ์โปรดยกย่อง ชาวห้วยกรด ห่วงแหน ยิ่งกว่าทอง ลูกพิมพ์ผ้า หาไว้ครองอย่าพลาด กัน อีกรูปหล่อโลหะ และรูปวาด ก็แคล้วคลาดอาชญาไม่อ้างสาร รูปในเรียน ยอดยิ่งคงกระพัน รูปหล่อท่านนะพี่น้อง ปกป้อง ภัย จะเจรจาซื้อขายก็ง่ายคล่อง มีเงินทองไหลมาให้อ้างใส อย่าด่าพ่อล่อแม่จะแพ้ภัย อย่าปากไว ปากเปราะ เหยาะคำ โลน มีท่านติดตัวอย่ามัวยิง ไม่รักจริงอย่ากลิ้งกลอกไม่ออกพล ลูกของใครเมียของเขา มาเข้าตน จะอับจนมวยมอดลงวอดวาย นำรูปท่านมันมาเพ่งพินิจ กำหนดจิตให้มันอัศจรรย์ได้ ตั้งสติอธิษฐานให้มั่นใจ ขออยู่ในความดีจะมีคุณ หลวงพ่อโมบารมีที่ยิ่งใหญ่ ใครเหลื่อมใสศรัทธาจะมาหนุน ใครยิ่งสร้างกุศลและผลบุญ รับพุทธคุณหลวงพ่อโมแห่งวัดจันทร์